แล้วก็กาแฟใส่นะครับ หม้อให้สนิท โอ้โหกาแฟสวยงาม สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับสวัสดี เช้า วันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2568 ครับเวลาเดินผ่านไปรวดเร็วมากเลย อีกไม่กี่วันก็ หมดเดือนกรกฎาแล้วจะเข้าเดือนสิงหาเวลาช่างเดินผ่านไปรวดเร็วมากเลยครับโอเคครับเช้านี้ บรรยากาศณวังจุฬาเทพเมืองปทุมนะครับพยากรณ์อากาศเนี่ย พยากรณ์มาว่าวันนี้จะฝนจะตกทั้งวัน แต่นี่ตั้งแต่เช้านะก็ยังไม่มีมาแต่ไม่มีแดดเลยครึ้มทั้งวันเลยนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังจะซักผ้านะครับไม่รู้จะมีแดดไหมแต่วันนี้เช้านี้หัวกลม ชงกาแฟดีกว่าครับโอเคเช้านี้ผมก็ยังอยู่ที่ กาแฟ ของเอโร่นะครับโรบัสต้าของภาคใต้เรา แล้วก็เดี๋ยววันนี้ใช้ เบรติน้อยเราครับหม้อเบรติ2 cup ของเราในการชงกาแฟ black coffee ยามเช้าครับโอเคไปดูขั้นตอนกันเลยครับสักครู่หนึ่ง โอเคขั้นแรกก็ ต้มน้ำใน กาน้อยของเรานะครับ ใส่น้ำลงไปประมาณ 250 ml นะครับ
เมื่อคืนพอดีขวัญนอนไม่ค่อยหลับ
โอเค
ฉันก็เลยตื่นสายหน่อย
ฝานะครับ
พักมากนะที่ไม่ปลุก
แก๊สครับ
ไม่อย่างนั้นวันเนี้ย
จากนั้นก็ น้ำขึ้นเตาได้นะครับ
ถ้างั้นก็ถึงยากเลยสิ
ปิดแก๊สลงหน่อย
เพราะว่าฉันอะสายขนาดนี้แล้วแหละ
โอเค ต้มน้ำนะครับ ส่วนทางนี้ก็
คุณก็ดูไปแล้วสินะ
เตรียมกาแฟนะครับ
เพราะว่าเขาทานอาหารผิดเวลาไม่ได้ พูดว่าอะไรนะ คุณนายเหรอ คุณนายเหรอ ชอบ ฉันบอกเลยได้ไหมฉันชอบนะเรียกฉันว่าคุณนายถ้ามันก็ต้องเรียกคุณพัดว่าคุณผู้ชายด้วยได้ไหมคุณนายคุณผู้ชายคุณนาย
กดกาแฟสักครู่นะครับ โอเค ได้กาแฟมาแล้วนะครับหอมกรุ่นเลย ใส่ลงใน ถ้วยได้เลยครับ
ที่กำหนดแนะนำที่คือวัดสรุปนะของแค่ครูเพื่อความมั่นใจเรียกได้ทะเบียนและตลาดของด้านหลัง วิธีใหม่ของการล้างหน้าใหม่เอเลี่ยไบรท์วีเซรั่มคลีนเซอร์เซรั่มวิตามินซีในโฟมล้างหน้าทำความสะอาดผิวหมองคล้ำเพื่อผิวดูสว่างใสขึ้น
ร้อยนะครับ รอน้ำเดือดสักครู่ครับ โอเค ก็เอาน้ำร้อนนะครับใส่ลงในกาเรา อย่าให้เลยวาวนะครับ โอเค เรียบร้อยหลังจากนั้นก็เอากาแฟใส่นะครับ ปิด หม้อให้สนิท ปิดให้สนิทนะครับ โอเค แล้วก็ จุดแก๊สครับ ขึ้นเตานะครับ เปิดฝาขึ้นนิดนึงรอกาแฟสักครู่ครับ กาแฟมานะครับโอ้ สวยงาม โอ้โหครีมมาสวยงาม ปิดแก๊สลงหน่อย โอ้โหกาแฟสวยงาม ปิดฝาครับ ไปทานกาแฟกันได้เลย โอเค ได้เวลาเสิร์ฟกาแฟนะครับ กาแฟพร้อมเสิร์ฟ แวะคอฟฟี่ยามเช้าครับ สวยงาม
ส่วนใหญ่คนที่มาห้องคุณก็จะมีแต่เพื่อนคุณ และคุณรัชกรคุณเต้
โอเค เรียบร้อยครับหัวกลมชงกาแฟชงกาแฟนวานสุราเทพหนึ่ง กาแฟ เอโร่ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะครับ เมลติ2ครับ เตา APG กาน้อยแจ็คคอฟฟี่ครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่เก๊กนะครับสวัสดีครับ เสิร์ฟกาแฟได้เลยครับ นี่ครับ เนี่ยครับคุณที่มา โอเค ทานกาแฟกันครับ โอเค ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับหัวกลมชิมกาแฟครับเช้านี้เป็นรอง แบล็กอีกแล้วครับเป็นกาแฟดำยามเช้า
ไปสิคะ
กาแฟ ละมุนละมุนสดชื่นยามเช้าครับรสชาติสบายๆเหมาะกับวันที่ฟ้าครึ้มๆแบบนี้ หัวกลมชงกาแฟครับ ความปลายๆความหวานไม่ติดเปรี้ยว สดชื่นจริงๆ